ซื้อวัวแบบไหนคืนทุนเร็วที่สุด สวัสดีครับ พบกับรายการคนค้นวัว รายการที่นำเสนอเกี่ยวกับแนวคิด วิธีการ แรงบันดาลใจ วิถีชีวิตของคนเลี้ยงวัว เหมาะสำหรับผู้ที่เริ่มต้นอยากเลี้ยงวัวเป็นอาชีพเสริมนะครับ เพื่อนๆครับ ถ้าเราอยากเลี้ยงวัวให้คืนทุนเร็วที่สุด เพื่อนๆจะเลือกซื้อวัวแบบไหนเข้าคอกครับ ระหว่างวัวหย่านม วัวเด็ก วัวสาว วัวติดท้อง หรือวัวแม่ลูกครับ สำหรับผมขอแนะนำเป็นวัวแม่ลูก เหตุผลเมื่อเราซื้อวัวแม่ลูกมาหนึ่งคู่ หากเราซื้อแม่วัวที่ไม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพ อาทิเช่น ผสมติดยาก โรคค้าง มดลูกอักเสบ ยูเรียพลาสมา เป็นสัตว์เงียบ ภายในระยะเวลาไม่นานหลังจากที่ซื้อมาประมาณ สองถึงสาม เดือน เราอาจจะได้ทำการผสมพันธุ์แม่วัวตัวนั้น ถ้าโชคดีแม่วัวอาจตั้งท้องให้เราได้ ส่วนลูกที่ติดมาด้วยอาจจะเป็นตัวเมียหรือตัวผู้ก็ได้ครับ เมื่อเราเลี้ยงไปได้ระยะเวลาประมาณหนึ่งปี หรือหลังจากที่แม่วัวตัวนั้นคลอดลูกตัวที่สองออกมา หากเราต้องการขายเพื่อลดภาระการเลี้ยงดู ก็สามารถทำได้เลย ดังนั้นภายในระยะเวลาหนึ่งปีที่เราซื้อวัวแม่ลูกคู่นั้นเข้ามา เราจะได้เงินทุนก้อนหนึ่งจากการขายลูกวัวตัวแรกคืนมาประมาณ หนึ่งหมื่น บาท สมมติเราซื้อวัวแม่ลูกมาในราคา สามหมื่น บาท เมื่อเราขายวัวตัวแรกออกไปในราคา หนึ่งหมื่น บาท เราก็จะเหลือต้นทุนราคาแม่วัวอีก สองหมื่น บาท พร้อมทั้งลูกวัวเกิดใหม่อีกหนึ่งตัว หากเราดูแลสุขภาพแม่วัวอย่างดี ถ่ายพยาธิบวกยาบำรุงอย่างสม่ำเสมอ แม่วัวตัวนั้นอาจตั้งท้องให้เราได้ทุกปี ปีละหนึ่งตัว ภายในระยะเวลา สาม ปี หากเราขายลูกวัวปีละตัว เราก็จะได้เงินทุน สามหมื่น บาทกลับมา อีกทั้งยังเหลือแม่วัว ซึ่งอาจกำลังตั้งท้องอยู่อีกหนึ่งตัว เมื่อเข้าปีที่สี่ เราก็จะได้ผลกำไรจากการขายลูกวัวอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย หมายเหตุเราอาจอดทนรอ เลี้ยงวัวตัวแรกที่ซื้อติดมาด้วย กับลูกวัวอีกสองตัวที่เกิดมาใหม่ในคอกเรา และขายพร้อมกันไปในปีที่สี่ เราก็จะได้ราคารวมของวัวมากกว่า สามหมื่น บาท เนื่องจากวัวตัวแรกที่เราซื้อติดมาด้วย เป็นการขายในราคาวัวใหญ่ ซึ่งอาจมีราคามากกว่าวัวเด็กอายุหนึ่งปี ทั้งหลายทั้งปวง การทำเกษตรหรือการเลี้ยงสัตว์ มักมีปัญหาที่เกิดขึ้นตามมาอย่างมากมาย ทำให้เราต้องแก้ปัญหากันอยู่เสมอ ดังนั้นเงินรายได้ที่เราคาดหวังอาจจะไม่ได้อย่างที่เราต้องการเสมอไป สุดท้ายไม่ว่าเราจะเลือกซื้อวัวแบบไหนมาเลี้ยงก็ตาม หากเราไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคปัญหาใดๆ สักวันหนึ่งเมื่อถึงเวลาเหมาะสม เราก็จะได้ค่าตอบแทนจากการเลี้ยงวัว เพื่อนๆครับ วันนี้เราเลี้ยงวัว วันหน้าวัวจะเลี้ยงเราเอง สวัสดีครับ